อรุณสวัสดิ์ค่ะ everyone. Good morning, everyone. Today I gonna doing the dish cleaner. เราจะไปทำน้ำยาล้างจานกันนะคะ วันนี้แคนดี้ได้อุปกรณ์มาจาก Lazada นะ ก็มาถึงแล้ว เย่เย่เย่นี่ กล่องนี้นะคะ ค่าอุปกรณ์ก็หนึ่งร้อยบาทนะ ไม่รวมค่าส่ง ใน <coughs> ในนี้ก็จะมีผงฟอง แล้วก็มีวัสดุที่ใช้นะ แล้วเขาก็จะมีคู่มือมาให้ด้วย อันนี้ใส่สีนะคะ แล้วก็มีผงข้น แล้วก็อะไรอีก อันนี้ไม่รู้อ่ะ แต่ว่ามันอยู่ในวัสดุที่เขาเตรียมมาให้อ่ะนะคะ ในนี้จะมีส่วนผสมอะไรมั่งเอ่ย วิธีทำชุดน้ำยาล้างจานสูตรประหยัดทำได้ แปด กิโลกรัมนะคะ ก็จะมีหัวแชมพูครึ่งกิโล ขจัดคราบครึ่งกิโลกรัม ผงข้นสองขีด กลิ่นมะนาว สิบห้าซีซี กันบูด หนึ่งซอง ฟอสเฟต ครึ่งขีด ตัวหนังสือตัวเล็กมากเลยอ่ะ อันนี้อ่านว่าอะไรเนี่ย สีเหลืองละลายน้ำก่อนใช้ แล้วก็เตรียมน้ำสะอาด แปดจุดห้า ลิตร นะ แต่แคนดี้เตรียมมาแค่ หกจุดห้า เท่านั้น วิธีการทำแคนดี้ก็ทำตามขั้นตอนของเขาเลยนะคะ ทำยังไงมั่งเอ่ย นาคราช ก็ขั้นตอนก็คือ ผสมผงข้นลงในน้ำนะคะ แปดจุดห้า แคนดี้เตรียมมา หกจุดห้า นะ ถ้าเกิดว่าแคนดี้อยากได้เพิ่มอีกสอง สองลิตร แคนดี้อาจจะต้มน้ำตะไคร้หรือน้ำอะไรก็ได้ที่แคนดี้ชอบใส่เข้าไปแทนนะ อันนี้ก็ใส่ผงข้นลงไปในน้ำ หกจุดห้า เรามองเลขหกเป็นเลขแปด เลขแปดเป็นเลขหกเนาะ ตัวหนังสือสมัยใหม่นี้เนาะ นี่ใส่เข้าไปแล้วในถังน้ำนะคะ แล้วคราวนี้เราก็คนนะ ทิ้งไว้ ยี่สิบห้า นาที ใช่ไหมนะครับ
Maybe.
เอาอะไรคนดี เอานี้แล้วกันนะ เนี่ย ดาบซามูไรของนาคราชเนี่ยนะ คน คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากัน ผงละลาย นะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาวัสดุที่เหลือทั้งหมดห้าอย่าง mix แล้วก็ ก็ ทิ้งไว้ ยี่สิบห้า นาที mix รวมกัน โดยไม่ต้องผสมน้ำนะ นี่แค่ที่คนให้เข้ากันแล้ว ทิ้งไว้ก่อน ใครห้ามมายุ่งนะนี่ อันนี้คือ น้ำยาล้างจานสูตรประหยัดทำได้ แปด กิโลกรัม ใครอยากซื้อก็ขายนะ แคนดี้ซื้อมาชุดละร้อยนะ แคนดี้จะขายลิตรละร้อย <laughs> แปดขวดก็แปดร้อยพอดีกำไรดีนะ คนสวยทำมันก็ต้องได้กำไรหน่อยใช่ไหมนะครับ เดี๋ยวแคนดี้ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาให้เพื่อนๆดูนะคะ โอ้แคนดี้เปลี่ยน direction นะคะ แคนดี้ใส่ผงฟองก่อนนะ ในน้ำหกสิบห้าลิตรนะผสมผงข้นหกสิบห้าลิตรผสมกัน จะใส่ผงข้นก่อนนะ ในน้ำเนี่ยแล้วก็ตามด้วยผงฟอง แล้วก็เดี๋ยวผสมกันหมดเลย แล้วมันจะกลายเป็นน้ำยาล้างจานเอง เดี๋ยวแคนดี้คนๆให้เข้ากันนะแคนดี้ผสมทุกอย่างให้เข้ากันหมดแล้วเอาลงในน้ำเลย เพราะว่าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาดูว่ามันจะกลายเป็นน้ำยาล้างจานหรือเปล่า รอมันยี่สิบห้านาทีนะ เมื่อกี้สูตรน้ำยาล้างจานที่เขาให้มาไม่มี กลิ่นมะนาวเลย แคนดี้ก็เลยจะใช้อ่าใช้ใบมะกรูดใบเตยใบกะเพรา แล้วก็ใบชะพลูที่แคนดี้ เตรียมไว้สำหรับรับประทานกินหมูย่างเอาไปต้มน้ำผสมให้เข้ากันแล้วก็เดี๋ยวจะไปผสมกับน้ำยาล้างจานจะได้น้ำยาล้างจานกลิ่นสมุนไพร Km Group ของแคนดี้เอง น้ำยาล้างจาน Km Group นะคะน้องปีเตอร์ก็กรอกใส่ขวดเตรียมไว้ อันนี้ น้ำยาล้างจานนี้เราจะเอาไว้ใช้สำหรับเป็นน้ำยาอเนกประสงค์นะ ใช้ถูบ้านใช้ล้างจานใช้ซักผ้าได้หมด แต่อาบน้ำยังไม่เคยคิดว่าจะทำปีเตอร์บอกจะเอาไปอาบ ปีเตอร์บอกจะเอาไปอาบเดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่ เราจะได้กล่องละกี่ขวด